เคยลองสังเกตกันไหมครับว่าทำไมบางองค์กรถึงเติบโตแบบก้าวกระโดด ในขณะที่บางองค์กรกลับดูเหมือนจะย่ำอยู่กับที่ กุญแจสำคัญดอกหนึ่งเลยเนี่ยก็อาจจะซ่อนอยู่ในคำว่าประสิทธิภาพนี่แหละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน ว่าเราจะสร้างองค์กรให้แข็งแกร่ง และเดินหน้าต่อไปในโลกที่หมุนเร็วขนาดนี้ได้ยังไง เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการทำความเข้าใจคำศัพท์พื้นฐานที่หลายคนอาจจะยังสับสนกันอยู่นะครับ พอเข้าใจตรงกันแล้วก็จะไปดูกันต่อว่า แล้วเราจะวัดความสำเร็จขององค์กรได้จากอะไรบ้าง จากนั้นค่อยไปเจาะลึกถึงกลยุทธ์และเครื่องมือที่เอาไปใช้ได้จริง แล้วปิดท้ายด้วยการมองภาพใหญ่ในโลกยุคปัจจุบันกันครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นที่ผมว่าสำคัญที่สุดเลยคำว่าประสิทธิผลกับประสิทธิภาพนี่ คิดว่ามันเหมือนหรือต่างกันยังไงครับสองคำนี้ฟังเพลินๆเหมือนจะคล้ายกันนะฮะ แต่จริงๆแล้วความหมายต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย และการเข้าใจความแตกต่างตรงนี้แหละครับ คือหัวใจของการบริหารเลยทีเดียว เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ ลองนึกตามแบบนี้ ประสิทธิผลก็คือการเลือกเป้าหมายที่ถูกต้อง เช่น เราตัดสินใจว่าเราจะไปเชียงใหม่ อันนี้คือเราเลือกถูกทางแล้ว ส่วนประสิทธิภาพคือการไปให้ถึงเป้าหมายนั้น โดยใช้ทรัพยากรน้อยที่สุด คุ้มค่าที่สุด เช่น เราจะขับรถไปเชียงใหม่ยังไงให้ประหยัดน้ำมันและเวลาที่สุด องค์กรที่ยอดเยี่ยมเนี่ยนะครับ ต้องมีทั้งสองอย่างเลย คือต้องเลือกเป้าหมายที่ใช่ และต้องไปให้ถึงเป้าหมายนั้นอย่างคุ้มค่าที่สุดด้วย ดังนั้นนะครับ เวลาที่เราพูดถึงการเพิ่มประสิทธิภาพในองค์กรเนี่ย เราจึงหมายถึงการทำทั้งสองอย่างนี้ไปพร้อม ๆ กันเลยครับ คือต้องตั้งเป้าไปเชียงใหม่ให้ถูก ซึ่งนั่นก็คือประสิทธิผล และต้องหาวิธีขับรถไปให้ดีที่สุดด้วย ซึ่งนั่นก็คือประสิทธิภาพนั่นเอง โอเค พอเราเข้าใจเป้าหมายแล้วคำถามที่ตามมาติดๆเลยก็คือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าองค์กรของเรากำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง และมีประสิทธิภาพอยู่จริง ๆ เราจะวัดผลมันได้ยังไง แล้วเราจะวัดผลได้จากอะไรบ้าง เรื่องนี้มีนักวิจัยชื่อดังอย่างจอห์นพีแคมเบลนะครับ เขาได้รวบรวมเกณฑ์วัดความสำเร็จขององค์กรเอาไว้มากถึง 30 ข้อเลยทีเดียว ตัวเลขนี้บอกอะไรเราครับ มันบอกว่าความสำเร็จขององค์กรเนี่ยเป็นเรื่องที่ซับซ้อนและมีหลายมิติมากๆ เราจะมองแค่เรื่องกำไรขาดทุนอย่างเดียวไม่ได้เลย กลุ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นเกณฑ์ที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วครับ เป็นเรื่องผลลัพธ์ที่จับต้องได้ อย่างเช่นกำไรคุณภาพของสินค้า แต่อยากให้ลองสังเกตข้ออื่น ๆ ดูครับ อย่างเช่น อุบัติเหตุ หรือความมั่นคง การที่องค์กรมีอุบัติเหตุน้อย มันก็ย่อมหมายถึงกระบวนการทำงานที่ดี มีความปลอดภัยสูงใช่ไหมครับ ส่วนความมั่นคงก็บ่งบอกถึงรากฐานที่แข็งแรง สิ่งเหล่านี้ก็เป็นตัวชี้วัดสุขภาพขององค์กรที่สำคัญไม่แพ้กันเลย และนี่คือกลุ่มที่ผมว่าน่าสนใจมาก ๆ ครับ นั่นก็คือเกณฑ์ที่เกี่ยวกับคนที่เห็นอยู่บนสไลด์นี้เลย ต่อให้องค์กรมีกำไรมหาศาลแค่ไหน แต่ถ้าพนักงานไม่มีความสุข ลาออกกันบ่อยๆ หรือว่าหมดไฟในการทำงาน แล้วสุดท้ายองค์กรจะเติบโตต่อไปอย่างยั่งยืนได้ยังไงล่ะครับ นี่คือตัวชี้วัดสุขภาพของวัฒนธรรมองค์กรโดยแท้จริงเลย และกลุ่มสุดท้ายที่ต้องบอกว่าสำคัญสุดๆ ในยุคนี้ก็คือความสามารถในการปรับตัวครับ ลองถามตัวเองดูง่าย ๆ ว่า องค์กรของเราพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงแค่ไหน เราคล่องตัวพอหรือเปล่า แล้วสื่อสารกันดีพอไหมคำตอบของคำถามพวกนี้นี่แหละครับ คือตัวตัดสินเลยว่าจะอยู่รอดหรือจะล้มหายไปในระยะยาว พอเราวัดผลเป็นแล้วใช่ไหมครับ สเต็ปต่อไปที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ การลงมือสร้างคุณภาพให้มันเกิดขึ้นจริงทั่วทั้งองค์กร ประโยคนี้ผมว่ามันคมคายแล้วก็จริงที่สุดเลยครับ ในสมัยก่อน คุณภาพอาจจะเป็นแค่จุดขายที่ทำให้เราดูแตกต่างจากคู่แข่ง แต่ในปัจจุบันนี้มันคือมาตรฐานขั้นต่ำที่ทุกองค์กรต้องมีเลยครับ ถ้าสินค้าหรือบริการของเราไม่มีคุณภาพ ก็เหมือนกับเรากำลังนับถอยหลัง รอวันที่จะหายไปจากตลาดนั่นเอง แล้วเราจะสร้างคุณภาพได้ยังไง โดยทั่วไปก็จะมี 3 แนวทางหลักๆ ที่ทำควบคู่กันไปครับ เริ่มจากการลดต้นทุนที่ไม่จำเป็นออกไปก่อน เพื่อให้องค์กรเบาขึ้น จากนั้นก็นำทรัพยากรที่เหลืออยู่ มาเพิ่มผลผลิตให้ได้มากขึ้น และหัวใจสำคัญเลยก็คือ การปรับปรุงคุณภาพอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อให้เราดีขึ้นในทุกๆวัน เอาละครับ จากแนวคิดกว้างๆเมื่อกี้ เรามาดูเครื่องมือที่มันเป็นรูปธรรมกันบ้างดีกว่า ว่ามีกลยุทธ์อะไรที่องค์กรต่างๆ เขานิยมนำไปใช้เพื่อบริหารจัดการคุณภาพกัน เครื่องมือที่คลาสสิกแต่ยังทรงพลังที่สุดตัวหนึ่งก็คือวงจร PDCA นี่แหละครับ มันคือกระบวนการพัฒนาที่ไม่สิ้นสุด ลองนึกภาพเหมือนการหมุนวงล้อครับ เริ่มจาก plan คือวางแผน do คือลงมือทำ check คือตรวจสอบผล และ act คือปรับปรุงแก้ไข แล้วก็หมุนวงล้อนี้ไปเรื่อยๆ เพื่อให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่มีวันสิ้นสุด ปรัชญา 5 สอจากญี่ปุ่นเนี่ย ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องง่ายๆ ใช่ไหมครับ แค่สะสาง จัดของให้สะดวกทำความสะอาด แต่เชื่อไหมครับว่า ผลลัพธ์ของมันเนี่ยมหาศาลมาก เพราะมันช่วยลดความผิดพลาด ลดเวลาในการค้นหาสิ่งของ และที่สำคัญคือ สร้างวินัยในการทำงาน ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของประสิทธิภาพเลยทีเดียว อีกแนวคิดที่ทรงพลังมาก ๆ ก็คือ QCC ครับ หรือพูดง่าย ๆ ก็คือการให้พนักงานได้รวมกลุ่มกันเพื่อแก้ปัญหา ลองนึกภาพพนักงานในสายการผลิตรวมตัวกัน แล้วช่วยกันคิดว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไงให้งานของเราเร็วขึ้น และผิดพลาดน้อยลงได้บ้าง นี่คือการดึงพลังและความรู้ของคนที่อยู่หน้างานจริง ๆ มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด แทนที่จะรอคำสั่งจากผู้บริหารอย่างเดียว และถ้าเรามองภาพให้มันใหญ่ขึ้นมาอีก เราก็จะมาถึง TQM หรือการบริหารคุณภาพแบบองค์รวมครับ แนวคิดนี้บอกว่าคุณภาพไม่ใช่เรื่องของแผนกใดแผนกหนึ่งนะ แต่มันเป็นความรับผิดชอบของทุกคน และต้องถูกฝังอยู่ในทุกมิติขององค์กรเลย อย่างที่เราเห็นในแผนภูมินี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวสินค้าหรือ Quality ต้นทุน Cost การส่งมอบ Delivery ความปลอดภัย Safety ไปจนถึงขวัญกำลังใจของพนักงานหรือ Morale ทุกอย่างล้วนเชื่อมโยงถึงกันหมด มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ เรื่องทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันยิ่งทวีความสำคัญขึ้นไปอีกนะครับ เมื่อเรามองในบริบทของโลกยุคโลกาภิวัตน์ที่ทุกอย่างเชื่อมถึงกันและเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นนะครับ สิ่งที่อยากจะเน้นย้ำทิ้งท้ายไว้ตรงนี้เลยก็คือ การเพิ่มประสิทธิภาพและคุณภาพเนี่ย มันไม่ใช่แค่เป้าหมายที่ทำเสร็จแล้วแล้วก็จบไปต่อไปแล้ว แต่มันคือทักษะที่จำเป็นต่อการอยู่รอดเลยครับ องค์กรที่ไม่สามารถปรับตัวและพัฒนาตัวเองได้อย่างต่อเนื่อง ก็เหมือนกับนักวิ่งที่หยุดอยู่กับที่ ในขณะที่คนอื่นวิ่งแซงมาข้างหน้าอย่างรวดเร็ว และนี่ก็คือคำถามสำคัญที่อยากจะฝากไว้ให้ทุกคนได้ลองนำกลับไปคิดต่อกันดูครับ เมื่อมองดูเครื่องมือและแนวคิดทั้งหมดนี้แล้ว กลยุทธ์ไหนที่สำคัญที่สุดสำหรับองค์กรของเราในตอนนี้ เป็นเรื่องของการลดต้นทุนหรือเปล่า หรือการสร้างแรงจูงใจให้ทีม หรือว่าการปรับตัวให้เข้ากับเทคโนโลยีใหม่ๆ จริง ๆ มันไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิดตายตัวหรอกครับ แต่การเริ่มต้นตั้งคำถามนี้แหละ คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดสู่การพัฒนาที่ไม่สิ้นสุด ขอบคุณที่ติดตามครับ